สวัสดีค่ะพบกับเซลต้าอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะจะพามาดูรถ NISAN NAVARA นะคะ4ประตูค่ะตัวนี้บอกได้เลยว่าสวยมากค่ะลูกค้าท่านใดได้ไปนะคะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะตัวนี้เป็น NISAN NAVARA 2.5 VL นะคะลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นรถปี 2017 นะคะ สวยงามมากค่ะลูกค้าดูกระจังหน้าโครเมียมนะคะลูกค้า ตัวนี้เป็นรถ4ประตูนะคะราคาอยู่ที่ 499,000 บาทค่ะ ตาไฟใหม่และใสมากๆค่ะลูกค้ามาพร้อมด้วยนะคะไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะแล้วก็มีตัวโครเมียมนะคะครอบที่ไฟตัวไฟตัดหมอกด้วยนะคะนี่เลย แล้วก็กระจกมองข้างก็จะเป็นโครเมียมนะคะมีไฟเลี้ยวที่กระจกด้านข้างค่ะ แล้วก็จะมีล้อแม็กนะคะนี่เดิมจากศูนย์เลยนะคะนี่ตัวนี้เป็นตัว VGS นะคะเทอร์โบด้วยค่ะ แล้วก็ มีกันศาสตร์นะคะลูกค้าตัวนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกค่ะมีชุดแต่งตัว Sportech นะคะนี่ สวยมากๆค่ะใครสนใจนะคะจะเข้ามาชมรถนะคะก็สามารถมาได้เลยนะคะที่ปฏิพัทธ์ออโต้ค่ะร้านเปิดทำการทุกวันตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะร้านอยู่กรุงเทพหนองจอกค่ะ สามารถติดต่อเซลต้าหรือ add ไลน์เซลต้าจากเบอร์โทรหน้าจอได้เลยนะคะตัวนี้จะมีกล้องหลังด้วยนะคะลูกค้านี่ โลโก้ NISAN NAVARA ตัวโครเมียมเลยป้ายทะเบียนกรุงเทพและป้ายทะเบียนสวยมากๆค่ะลูกค้าอย่างที่บอกตัวนี้เป็นตัว Sportech นะคะนี่ไฟท้ายไฟเดิมจากศูนย์เลยนะคะรับประกันนะคะการันตีรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะที่อยากจะจัดไฟแนนซ์นะคะต่างจังหวัดเรามีบริการไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ77จังหวัดค่ะลูกค้า จอง 1,000 บาทค่ะลูกค้าประวัติดีฟรีดาวนะคะใช้เงินออกรถแค่ 10,000 บาทค่ะ ตัวนี้ภายในนะคะก็จะเป็นประตูไฟฟ้านะคะลูกค้าเบาะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะพวงมาลัยมีปุ่ม control นะคะไม่ว่าจะเป็น เพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะคะลูกค้านี่แล้วก็นี่ไมค์แท้ไมค์เดิมจากศูนย์เลยตัวนี้จะเป็นจอ touch screen นะคะประมาณ7นิ้วนะคะลูกค้า แอร์ออโต้ค่ะลูกค้าวิทยุ CD MP3 นะคะตัวนี้จะเป็นเกียร์ manual ค่ะ Airbag ABS ครบค่ะภายในจะเป็นนะคะเบาะหนังสีดำนะคะตัดกับสีเบจนะคะลูกค้าสวยงามมากๆค่ะภายในใหม่มากค่ะลูกค้า การใช้งานนะคะของคนเก่าเนี่ยค่อนข้างดีเลยนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นตัวนะคะปุ่ม Push Start ค่ะที่ไม่ได้เลย นี่นะคะ แล้วก็นี่นะคะน็อตนะคะไม่มีขยับนะไม่มีชนข้างนะคะ เรามีการรับประกันตัวโครงสร้างรถนะคะ จากบริษัทชั้นนำนะคะกูอินสเปคชั่นนะคะ ตรวจสอบรถนะคะให้เบื้องต้นนะคะ บอกเลยว่าบริษัทนี้นะคะ โชว์รูมรถมือสองใหญ่ ๆนะคะ จะมาใช้กันนะคะ แล้วก็ลูกค้าขอเอกสารได้เลยค่ะ กับตัวรถนะคะว่าตรงไหนมีชนไหมมีหนักไหมค่ะ ตัวนี้เชื่อถือได้ค่ะ เพราะว่าเป็นระดับสากลเลยในการตรวจนะคะ ให้ลูกค้ามั่นใจได้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะอ่ะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวนี้นะคะเป็น NISAN NAVARA 2.5 VL นะคะ Sportech นะคะ ลูกค้า 4 ประตูนะคะ ปี 2017 ค่ะ ราคาอยู่ที่ 599,000 บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะได้รถสวยๆนะคะ พร้อมการรับประกันค่ะ ไม่ควรพลาดค่ะ ต้องปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ แล้วต้องเซลต้าด้วยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามคลิปนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ